แล้วทำไมถึงเลือกซื้อรถกับพลอยคะ
น่าจะชะตาฟ้าลิขิตมา เพราะว่าไม่ได้ดูที่อื่นเลยก็คือทักหาน้องพลอยคนเดียวเลย
สวัสดีค่ะจีพลอยโปรเทพวันนี้มาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 เดือน 10 นะคะพลอยจะมาส่งมอบรถ ZS นะคะ ตัวท็อปสีดำให้กับลูกค้าชื่อพี่โอปอนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพี่โอปอมานะคะ และเนื่องจากวันนี้นะคะ เสียงมันก็จะเป็นเสียงสะท้อนนิดนึงเพราะว่าไมค์พลอยแบตหมดกำลังชาร์จแบตอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคกับเราเราก็สามารถอัดคลิปได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะพลอยก็จะมีพวงมาลัยนะคะ เตรียมไว้ให้ลูกค้าด้วยพลอยจะเตรียมไว้ให้ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะคะ ที่ไม่ใช่อิสลามนะคะ แล้วก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้าที่น่ารักกับพลอยนะคะพลอยก็จะมีดอกกุหลาบแบบนี้ให้พี่โอปอก็เป็นผู้หญิงนะคะพลอยก็เลยซื้อสีชมพูขาวให้น่ารักแบบนี้เลย
Dolce and Gabbana, Fendi and Adana. Karen, they be sharing all their money, got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans, True Religion. I say no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taking. We can.
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับพี่โอปอนะคะ เจ้าของรถคัน ZS ตัวท็อปของเราสีดำเดี๋ยวสอบถามนิดนึงนะคะ พี่โอปอเจอพลอยได้ไงคะ
เจอในเพจค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกซื้อรถกับพลอยคะ
น่าจะชะตาฟ้าลิขิตมา เพราะว่าไม่ได้ดูที่อื่นเลยก็คือทักหาน้องพลอยคนเดียวเลย
อืมจ้ะแล้วเป็นไงคะพี่เรื่องผลไฟแนนซ์การอนุมัติทำงานเร็วไหมรอรถนานไหมคะ
เร็วมากค่ะ3 วันรู้เรื่อง
อืมแล้วล่ะ
3 วันนี่คือเสาร์อาทิตย์นะจริงๆถ้าไม่เสาร์อาทิตย์ก็คืออาจจะวันเดียวด้วยซ้ำ
Okay.
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากได้รถเร็วแล้วก็รถดีรถสวยนะคะ ต้องซื้อกับพลอยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ